สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีตอนบ่ายๆของวันที่ 29 นะครับ เดือนพฤศจิกายนครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับ ผมอยู่ที่ศาลาเฉลิมกรุงครับท่านผู้ชม ผมจะพาท่านผู้ชมวันนี้ครับมาดูการแสดงโขนนะครับที่โรงละครนะครับศาลาเฉลิมกรุงนะครับ ซึ่งการแสดงโขนนะครับก็จะมีทุกวันนะครับวันละ 3 รอบนะครับ รอบแรกก็ประมาณ1บ่ายโมงครับแล้วก็บ่าย2โมงครึ่งแล้วก็บ่าย4โมงครับวันนี้ผมจะมาท่านผู้ชมมาดูรอบบ่าย2โมงครึ่งนะครับ ไปดูครับว่าข้างในนะครับ การแสดงโขนนะครับที่กรุงเทพมหานครหรือบ้านเรานะครับ จะได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวมากน้อยแค่ไหนครับ ทุกคนไปดูด้วยกันเลยครับ ครับท่านผู้ชมจะให้ดูนะครับ การแสดงโขนวันนี้นะครับที่ศาลาเฉลิมกรุงหรือว่าโรงละครหลวงนะครับ ก็จะเป็นการแสดงหนุมานชุดรามเกียรติ์นะครับ ในเรื่องราวของหนุมานนะครับ จับนางสุพรรณมัจฉานะครับ การแสดงโชว์โขนที่นี่ก็ใช้เวลาไม่นานครับประมาณ 1 ชั่วโมงครับ การแสดงก็จะรวมถึงการระบำโบราณคดี ระบำสี่ภาค แล้วก็โขนครับชุดหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉานี่ครับท่านผู้ชมนี่ครับวันหนึ่งก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 รอบนะครับ รอบบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งไอ้บ่าย2โมงครึ่งครับแล้วก็บ่าย4โมงเย็นครับนี่ฮะอันนี้คือภาพบรรยากาศนะครับของโรงละครศาลาเฉลิมกรุงนะครับนี่ฮะข้างในนี่ครับท่วมที่นั่งที่นี่ก็จุท่านผู้ชมผู้โดยสารคนที่จะมาดูโขนนะครับประมาณเกือบ300 ที่นั่งเลยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเห็นรถรางไหมครับ อันนี้รถรางคือรถบริการนะครับ บริการจากหน้าพระบรมมหาราชวังครับ ก็จะมาส่งรับส่งนักท่องเที่ยวครับ ที่จะมาดูโขนนี่ครับเห็นไหมฮะคือตั๋วเข้าชมในส่วนของพระบรมมหาราชวังหรือว่าวัดพระแก้วครับ ก็จะรวมโชว์ของรามเกียรติ์ครับ รวมโชว์โขนที่ศาลาเฉลิมกรุงด้วยครับ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งว่าทำไมนักท่องเที่ยวต่างชาติครับหลังจากที่เที่ยวชมพระบรมมหาราชวังเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาที่ศาลาเฉลิมกรุง เพราะว่าไม่ต้องซื้อตั๋วครับทุกคนต่างชาตินะครับ ถ้าเข้าไปเที่ยววัดพระแก้วเสร็จครับ หางตั๋วของพระบรมมหาราชวังก็จะนี่ครับนำมาแสดงนี่ครับเข้าดูโชว์ที่ศาลาเฉลิมกรุงได้เลยครับนี่ฮะวันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ อันนี้รอบต่อไปจะเป็นรอบบ่าย2โมงครึ่งนะครับ บ่ายโมงตรงยังไม่โชว์ยังไม่เสร็จครับนี่ครับก็ทยอยมาเรื่อยๆครับนี่ฮะหลังจากโชว์เสร็จนะครับท่านผู้ชมนะครับรถรางนะครับก็จะส่งนะครับนักท่องเที่ยวกลับไปยังที่เดิมครับนี่ฮะโอ้นี่ครับ ส่วนมาก 90%ก็คือเป็นชาวต่างชาติเป็นนักท่องเที่ยวนะครับนี่ฮะคนไทยนะครับท่านผู้ชมคนไทยเวลาเราไปเที่ยววัดพระแก้วครับเราเข้าฟรีครับเราจะไม่มีหางตั๋วนะครับ ถ้าคนไทยอยากมาดูโชว์นะครับ ก็สามารถเดินทางมาที่ศาลาเฉลิมกรุงได้ง่ายครับท่านผู้ชม ลงรถ MRT นะขึ้น MRT รถไฟใต้ดินครับมาลงที่ MRT 3 ยอดครับแล้วก็ออกมาที่ประตู 3 ครับ ซึ่งประตู3เนี่ยครับก็จะโผล่ขึ้นมาเจอศาลาเฉลิมกรุงเลยครับนี่ฮะ ครับท่านผู้ชมโชว์รอบบ่ายโมงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมครับ นักท่องเที่ยวก็ทยอยออกมาแล้วครับเห็นไหมครับเยอะมากเลยผมคิดว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่ทางประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพมหานครนะครับมีการโปรโมทนะครับการแสดงโชว์โขนให้กับนักท่องเที่ยวครับเขาจะได้รู้ว่าต้นตำรับของการแสดงโขนจริงๆครับ มันมาจากที่ไหนแล้วก็ของใครเป็นต้นตำรับนี่ฮะซึ่งบ้านเราครับการแสดงโขนก็ได้รับการรองรับว่าเป็นมรดกโลกนะครับจากยูเนสโกครับว้าวเยอะมากจริงเลยอันนี้คือโชว์รอบแรกเสร็จแล้วนะครับจะให้ดูว่าข้างในคนเยอะแค่ไหน นี่ฮะ นี่ครับท่านผู้ชมให้ดูนักท่องเที่ยวครับเยอะมาก ก็จะขึ้นรถเนี่ยครับรถรางนะครับกลับไปยังพระบรมมหาราชวังเลยครับหรือว่าจะเดินทางกลับเองก็ง่ายครับเพราะว่า แค่ประมาณ100เมตรก็จะเจอ MRT 3 ยอดแล้วครับท่านผู้ชม โอ้เยอะจริงๆเลย นี่ฮะทุกคนเห็นไหมครับ ตั๋วนะครับ500 บาทที่ซื้อเข้าชมในส่วนของพระบรมมหาราชวังก็จะรวมนะครับรวมการแสดงโขนที่ศาลาเฉลิมกรุงด้วยนะครับ แล้วก็จะมีรวมโชว์ในส่วนของพิพิธภัณฑ์นะครับผ้าไหมนะครับของพระบาทสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ด้วยครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ500 บาทได้ดูได้หลายอย่างครับ ทั้งพิพิธภัณฑ์มิวเซียมนะครับผ้าไหมแล้วก็นี่ครับในส่วนของศาลาเฉลิมกรุงนี่ครับโชว์โขนนี่ครับ โอ้ให้ดูครับทุกคนบรรยากาศเห็นไหมฮะนี่ครับ เสร็จออกมาแล้วครับทุกคน It's a good show. It's good, right? Oh, wow. <laughs> ถามเขาว่าโชว์ดีไหมเขาบอกดีครับ It's good show, right?
Good, good, good.
Oh, where you come from?
Bolivia.
Bolivia. Thank you. Wow. ทุกคนเห็นไหมครับเยอะมากว้าวมันน่าจะเกิน300นะครับนี่ครับที่นั่งเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างในนะครับว่าเยอะแค่ไหน ให้ดูบรรยากาศเยอะมากนี่ครับ From Armenia and Netherlands. Netherlands, right? Netherlands, Netherlands.
Netherlands, yeah.
So where you going after this? Where you going?
After Bangkok, you mean, or
Yeah.
I think Chiang Mai.
Chiang Mai probably?
Chiang Mai.
Yeah, to the north. Yeah,
So what do you think about Thailand? What about the Bangkok?
Thailand's awesome.
Yeah, Thailand is great.
Great, right?
Bangkok so far, yeah, it's good.
<laughs> Really?
We arrived yesterday.
Oh, really? How you know the show here? How you know?
We went to the palace and we got a free ticket.
Oh, yeah, right. Oh, for the tourist, it's a ticket including for this show.
Yeah, when you go to the Grand Palace, like you get tickets for the museum there, for the show.
Yeah.
And yeah,
And it's a good show.
that's how we got here. Yeah, you get a free bus ride.
Yeah, it's a good show.
Did you see the show like this before? It's the first time, right?
No.
It's the first time.
Yeah, like with this dance and stuff.
It's a mask dance, yeah. You know, it is it's UNESCO is by the World Heritage by UNESCO.
Yeah.
This is the mask dance in Thailand. This one.
Oh.
It's a World Heritage by UNESCO. Thank you.
Yeah.
ชมตะกี้ผมสัมภาษณ์หนุ่มสาวนะครับเขาเป็นชาวฮอลแลนด์ครับ แล้วก็ชาวโบลิเวียครับเขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากโชว์โขนที่นี่เขาเป็นครั้งแรกที่เขาได้ดูครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาตื่นตาตื่นใจมาก แล้วก็นี่ครับเขามาเที่ยวกรุงเทพครั้งแรก แล้วก็รู้สึกว่ากรุงเทพเป็นเมืองที่สวยงาม แล้วก็ต่อไปเขาก็จะไปเที่ยวเชียงใหม่ต่อครับนี่ฮะครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับกรุ๊ปใหญ่อีกรอบหนึ่งก็มาแล้วครับนี่ครับก็จะมาดูโขนนะครับ ในช่วงรอบบ่าย2 โมงครึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ ครึ่งต่อครึ่งนะครับ บางคนนักท่องเที่ยวเขาก็ไม่ทราบนะครับว่าตั๋วที่เขาซื้อไป 500 บาทนะครับมีรวมอะไรบ้าง แต่ก็มีบางคนที่เขาละเอียดนะครับเขาก็จะเช็คว่าตั๋วที่เขาจ่ายไปนี่ครับมีรวมโขนด้วยครับนี่ครับทำให้นี่ครับก็จะมีรถนี่ครับรถรางครับรับส่งจากหน้าพระบรมมหาราชวังครับมาที่ศาลาเฉลิมกรุง ก็ใช้เวลาไม่นานครับแค่ประมาณ 10 นาทีก็มาถึงที่นี่แล้วครับไม่ไกลมาก หลังจากโชว์เสร็จครับเรือรถรางก็จะนำนักท่องเที่ยวครับกลับไปยังที่เดิมครับนี่ฮะก็ถือว่าเป็นการบริการที่ดีครับท่านผู้ชมครับผมจะอธิบายนะครับนี่ครับตั๋วสำหรับดูโขนนะครับที่ศาลาเฉลิมกรุงนี่ครับสำหรับคนไทยนะครับ เห็นไหมครับทุกคนนี่ครับสำหรับคนไทยก็จะสามารถซื้อตั๋วได้ครับในราคา 100 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นต่างชาตินะครับ ต่างชาติที่มาดูโขนโดยเฉพาะครับไม่ได้ไปเที่ยวในส่วนของวัดพระแก้วครับ ก็ต้องซื้อตั๋วในราคา 400 บาทครับ ซึ่งราคาจะไม่เท่ากันนะครับทุกคน แต่ถ้าเขาไปเที่ยววัดพระแก้วนะครับ ก็สามารถนำหางตั๋วนะครับ มาเที่ยวดูโขนได้ฟรีครับ ไม่ต้องซื้อตั๋วเพิ่มครับนี่ครับ ว้าวท่านผู้ชมนี่ครับก็ราวๆสักบ่าย2 โมงครับโรงละครก็จะเปิดครับ ให้กับนี่ครับนักท่องเที่ยวเข้าไปข้างในแล้วครับนี่ฮะเยอะมากเลยทุกคนเห็นไหมครับเยอะจริงๆเลย 99%ครับเป็นคนต่างชาติหมดเลยครับเห็นไหมครับ ตั๋วที่เขาถือมาเห็นไหมครับทุกคนนี่จะให้ดูอันนี้คือตั๋วของในส่วนของพระบรมมหาราชวังนะครับ มันจะมีหางตั๋วส่วนหนึ่งครับ ซึ่งสามารถมาดูโชว์โขนได้นะครับครับ แต่ถ้าต่างชาตินะครับที่จะมาดูโขนโดยเฉพาะไม่ได้ไปเที่ยวที่วัดพระแก้วมานะครับ ก็ต้องมาซื้อตั๋วที่นี่ครับ คนละ 400 บาทครับ แต่ถ้าเป็นคนไทยก็คือ 100 บาทครับนี่ครับมาอีกแล้วกลุ่มหนึ่งครับทุกคนนี่ครับต่างชาติแล้วครับนี่ครับมาอีกแล้ว จะให้ดูบรรยากาศในของโรงละครศาลาเฉลิมกรุงนะครับนี่ครับผมสอบถามน้องเขานะครับเขาบอกที่นั่งตรงนี้ก็สามารถจุ นักท่องเที่ยวครับได้ประมาณเกือบ300กว่าเกือบ400คนเลยครับนี่ฮะ
านฤทธิไกร เรานี้ไซคุมพหลขนศิลาถมสาคร ตามบัญชาองค์พระภูธรให้จองถนน แต่เหล่าพลขนศิลาลงถาถม ก้อนศิลานั้นกลับจมไม่ตื้นเขิน จนช้านานไม่เห็นเนินแนวถนน หนาพินิจคิดชะงนชะงายนัก หรือจะมีศัตรูหมู่ยักษ์อยู่ใต้น้ำ ถ้ากระไรเจ้าจงดำลงไปดู จะได้กำจัดพวกศัตรูหมู่ไพรี
โชว์จบแล้วครับทุกคนจะให้ดูจำนวนนักท่องเที่ยวนะครับนี่ครับเยอะมากจะให้ดูครับ ว้าวทุกคนเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมจะให้ดูครับต่างชาติเยอะมากครับโดยเฉพาะชาวยุโรปนี่ครับเห็นไหมครับทุกคนนี่ครับก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่โชว์อย่างเงี้ยโชว์โขนนี่ครับก็ได้รับการเผยแพร่แล้วก็นี่ครับสู่สายตาชาวต่างชาตินี่ครับจะได้รู้ว่านี่ครับโขนบ้านเราครับควรที่จะอนุรักษ์แล้วก็ รักษาไว้ครับให้เป็นสมบัติของชาตินะครับ นะครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้ครับผมพาท่านผู้ชมมาครับมาดู โชว์นะครับ ละครแสดงโขนนะครับที่โรงละครศาลาเฉลิมกรุงครับก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะทุกคนก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอทุกคนนะครับมีความสุขเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ